เร็วมานี่เร็วถึงเร็ว ถึงเงินมาหาแม่ทางนี้เร็ว นี่นี่นี่มามามา มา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  เร็ว อายอ อายออันนี้นี่นี่ อาถึงเงิน อาถึงเงินมาแล้วแล้วอะไรทางนี้แล้วมาแล้วมาแล้วตุ๊ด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 อันนี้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  เฮ้ย เป็นไงลูกหืม อืมหัวโต ไอหัวโต ไอหัวโตทั้งปังอ๊ะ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  ไปแล้วนะแม่ไปนอนแล้วนะโอ้ยโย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 อุ้ยหัว หัวป้องเหน่งเลยไอ้บ้านี่ แน่ แล้วจะไปทำอะไรอย่างนั้นล่ะ ฮะ นี่